เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ เริ่มต้นในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures ก่อนนะคะ ตัวนี้เราแนะนำให้เปิด long เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง นะคะ ก็ให้เก็งกำไรในระยะสั้นก่อนนะคะ โดยตัดขาดทุนที่ต่ำกว่าระดับ แปดสี่ศูนย์ นะคะ โดยเรามองแนวโน้มของตลาดแนวในวันนี้น่าจะปรับขึ้น แต่ว่ายังคงอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ เรื่องของแนวโน้มเอ่อตัวประกาศตัว จี ดี พี ของสหรัฐไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ปี ห้าห้า เนี่ยขยายตัวออกมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเทียบในส่วนของรายปี ซึ่งก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ผลกระทบในเรื่องของการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลง สอง ขั้นของ เอส แอนด์ พี เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะส่งผลในเชิงลบนะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้แรงหนุนจากการประกาศผลประกอบการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นยัง maintain sentiment ในเชิงบวกได้อยู่นะคะ นักลงทุนต่างชาติก็กลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยยังสามารถปรับขึ้นต่อได้ แต่น่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของเราในฝั่ง long เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง เนี่ยเราแนะนำให้เก็งกำไรในระยะสั้นตามแนวโน้มนะคะ แล้วก็ให้ตัดขาดทุนหากปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ แปดสี่ศูนย์ นะคะ ในส่วนของ Option นะคะ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Option เนี่ยเราแนะนำกลยุทธ์ในในส่วนของ Short Put นะคะ หลังจากที่เรามองเรื่องของ Put Call Volume เนี่ยลดลงมาสู่ระดับ หนึ่งจุดสามเก้า นะคะ ส่วน Put Call โอ ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสามสาม นะคะ ตัว Implied Volatility โดยรวมของ Call ยังคงน้อยกว่า Put อยู่นะคะ ติดต่อเนื่องกันเป็นวันที่ สิบหก นะคะ ก็ยังคงสะท้อนภาพความผันผวนของตลาดที่ยังให้ทิศทางที่ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำการลงทุนของเราเนี่ยเราก็มองในเชิงของ เซ็ต ห้าสิบ ที่น่าจะมีโอกาสปรับขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้นะคะ จากแรงซื้อการเก็งกำไรผลประกอบการส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เรายังคงคำแนะนำในส่วนของ short put อยู่ในสัญญาเดือนมิถุนายนนะคะ ในที่ราคาใช้สิทธิ์ แปดร้อยหกสิบ ค่ะ Single Stock Future นะคะ เราเลือก สอง ตัววันนี้นะคะ มีตัว ไอ ที ดี เอ็ม สิบสอง มองเทรนเป็น Sideway Up นะคะเอ่อโดยเรามองปรับขึ้นปิดบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ กราฟแท่งเทียนเกิดรูปแบบ Hammer นะคะ แสดงถึงแนวโน้มขาขึ้น รวมถึง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic ให้ค่าสัญญาณบวกนะคะ บริษัทคาดว่าปีนี้เนี่ยจะพลิกมีกำไรแล้วก็หลังจากที่ไม่มีโครงการขาดทุนแล้วนะคะ รวมทั้งงานในมือสูงขึ้นและโครงการลงทุนลดลงนะคะ คงคำแนะนำถือลองต่อโดยตัดขาดทุนที่ สามบาทหกสิบ นะคะ ตัวที่สองที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็คือตัว ไอ วี แอล เอ็ม สิบสอง นะคะ เทรนเป็น Sideway Up เช่นเดียวกันนะคะ ราคาปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง กราฟแท่งเทียนเกิดรูปแบบ Hammer ประกอบด้วย อาร์ เอส ไอ และ Modified Stochastic ให้ค่าสัญญาณบวกนะคะ คงคำแนะนำถือลองต่อโดยตัดขาดทุนหากต่ำกว่า สามสิบสามบาทห้าสิบ ค่ะ สุดท้ายในส่วนของ Gold Futures นะคะเอ่อเราแนะนำให้ถือ long จี เอฟ เอ็ม หนึ่งสอง แล้วก็ จี เอฟ เอ่อ หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่งสอง โดยตัดขาดทุนที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะคะ แนวโน้มเนี่ยเรามองการปรับขึ้นเอ่อ เรื่องของการปรับแนวโน้มมองว่าน่าจะปรับขึ้นจากการที่ผิดหวังในส่วนของตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐนะคะทำให้มีความคาดหวังในเรื่องของ คิว อี สาม ออกมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างเป็นบวกกอกต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในหลายตัวนะคะ ทองคำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ แล้วก็มีเทรนด์ที่จะดีดตัวขึ้นต่อนะคะ ในส่วนของ Silver Future นะคะ เราแนะนำให้ปิด short เดิมที่ให้ให้ถือไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสถานะใหม่เนี่ยให้เปิด long เอส วี เอ็ม หนึ่งสอง โดยตัดขาดทุนที่ เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะคะ ในส่วนสุดท้ายคือ Oil Future นะคะ เราคงคำแนะนำให้ถือ long ต่อนะคะ ในส่วนของ บี อาร์ เค หนึ่งสอง นะคะ โดยตัดขาดทุนที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนของเอ่อกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ